ไอ้ปลาซบเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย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  ไปไหนไหนไหน
เฮ้ย
ไม่มีอะไรพี่
ทำไรอ่ะ
มดกัดในกางเกงใน
มดกัด
ครับผม
เออ
มันเข้าไปยังไงข้างในวะ
เอ้าปะโดตัวมันเล็ก
อย่าไปถามมัน ปล่อยไป ไปเลย
สรรหา สรรหาที่กัดมดมึงเนี่ย
มาที่นอนก่อนนะ
คนไหนเป็นพระเอกล่ะครับ
เก็บหายแล้ว
นี่ครับนี่แต่งตัวเป็นเทวดา
นี่อ่าพระเอกไป
ฮะ ใคร อะไร นี่กูต้องไปเรียนภาษาเขาอีกนานเลยนะ
เฮ้ย
โอเคครับ ครับผม
ยังไง เขาบอกชัวร์ เฮ้ย
เออชั่ว
ไอ้ขอทาน กูตบหน้ามึงเมื่อสักครู่เนี่ย กูจะเล่นดีไหมเนี่ย
ผมชอบพระเอก
อ๋อ
ชั่ว ไปไปไป
ไปครับพี่ โอเค โอเคครับผม
มาแล้ว
เศร้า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 เล่นต่อเล่นต่อ
ระวังไฟด้วยนะเบลบอกด้วยเห็นไฟมีเหมือนกันนะ
เนี่ยให้ดูให้ตายเลยนะ เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรต่อ
มาแล้วมาแล้วไม่ต้องแล้ว
ขอบคุณครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยหลังเวทีนู่นเลยให้เขาไปคุยกันเลยเดี๋ยวให้เบลเข้าไปข้างหลังให้ไปคุยข้างหลัง
อ๋อเดินไปอีกรอบนึงขอให้รางวัล
เอาเก็บไว้ก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกลับไปบ้านเล่นตากุ้งหายไม่เป็นไร
พระเอกครับพระเอกครับ
ฝากมาให้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวร้องก่อนเดี๋ยวร้องก่อนก่อนที่จะไปฟังเลย
ครับผม สิบนิ้วนอบน้อม น้อมคำนับพระเอกพระเอก โอเคโอเคเดี๋ยวไปแบ่งกันโอเคโอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
ผมชอบลิเก
โชคดีแล้วครับไปแล้ว
พี่ พี่ลากไปนอนอย่าลากไปตบนะพี่นะ ไปนอนนะพี่นะ
เฮ้ย